เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะเราก็อยู่ในเกม Free Fire นะฮะหลังจากที่มีน้องๆร้องขอมาแล้วช่วงหนึ่งผมก็ห่างหายไปไม่ได้เล่นโหมด สี่ สี่ ที่เป็นซีรีส์เล่นยังไงให้ชนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ฝีมือเราเนี่ยจะได้หรือเปล่านะจากเดิมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะคราวนี้ก็จะไม่ได้เล่นนานแล้วก็จะหนักกว่าเดิมอีกนะฮะอ่าเล่นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวขอทบทวนความจำอ๋อกดตัว บี ซื้อปืนอ่าโอเคแล้วก็ซื้อเห็ดตามสไตล์ของเรามานี่เดี๋ยวมาดูกันเมาส์ใหม่ไม่ค่อยถนัดนะโอ้รู้สึกว่าเมาส์ค่อนข้างที่จะเร็วเร็วมากผมมองไม่ทันเลยอุ้ยมาละมีฝั่งนี้หนึ่งตัวโหไม่โดนเลยโหโดนแต่ไม่ตายทำไมมันไม่น็อกวะเฮ้ยเติมเลือดก่อนเขาไม่น็อกเลยอะครับผมก็ไม่กล้างัดหัวนะมันไกลเกินไปเอาเพื่อนเราโดนเหรอ
First blood.
เอาเอาเพื่อนเราเอ้ยโอ้กระตุกกระตุกนิดหน่อยอุ้ยโอ้ผมงัดหัวแรงมากโอ้งัดหัวไม่ได้ครับเลยตลอดเลยเติมยาก่อนแป๊บนึงผมไหวไหมเนี่ยเขาเหลือสามคนเลยนะสวยแล้วโหโอ้งัดไม่ได้ งัดหัวไม่ได้ครับเมาส์เร็วเกินไปอ่ะลองปรับลงหนึ่งขั้นโอ้ยโหนี่ก็ช้าช้าจัดมาคือผมต้องปรับตัวแล้วผมต้องปรับตัวแล้วเพราะว่าตั้งแต่ผมซื้อเมาส์มาใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่น Free Fire เลยนะมาลองดูลองดูแบบเร็วๆอย่างนี้แหละมาลองดูแต่ผมจะโยก <coughs> ผมจะงัดนิดเดียวพอ จ้าปะล่ะ คนดูกูอันนั้นไง โดนไปหนึ่งเม็ด มีใครดึงมันไหมเนี่ย มีว่ะโอ้เอ้ย บ้าจริง มีคนดึงเขาอะ จัดการมาเลยเพื่อน เออยิงตัวเลยผมไม่อัดหัวแล้วมันอัดยาก คือมันก็ไม่ได้อัดยากหรอกผมผมอ่อนเนี่ย ต้องยอมรับกันเลย อุ้ยไกลเกิน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลังเพื่อน วิ่งมาชุบหน่อยวิ่งมาชุบหน่อยเปิดโคโลเปิดโคโลนะ
อุ้ยข้างหลังอะ สวยแล้ว โอ้โห โอ้โห แล้วเขามาช่วยกันอย่างดีเลยเฮ้ยยังไม่มีใคร ตายเลยทีมเขาอ่ะโอ้เขาก็ ทีมเราเหลือสองแล้วฮะ อืมอ้าวยิงยิงอย่างนี้ ก็ตายดิเพื่อน เอาแล้วตัวนี้ผมว่าก็ไม่น่ารอด นั่นไง โอ้ยเล่นยังไงให้ชนะวันนี้ เอาใหม่เพื่อน มา ผมจะอัดหัวอย่างเดียวเลย นี่คือหนทางที่ผมจะชนะได้คือผมต้องอัดหัวอย่างเดียว ใครวะเปิดไมค์มึงไม่น่ารอดนะเสียง ลุย จะเอ๋ ผมต้องเบามือลงอ่ะคือผมเล่น เมาส์เดิมผมแบบ โอ้โห ตายไปแล้วหนึ่งทีมเรา อืม นี่ สามเม็ดร่วง นี่ ไปแล้วสอง เฮ้ยออกมาเด เฮ้ยมัน
ลังลังลังเพื่อน
มันดึงกันนะ เฮ้ยมันดึงกันนะเอาเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว
ลังลังลัง
สวยแล้ว ทำไงอะเนี่ย สวยแล้วฮะ อ้าวมันดึงกันได้อีกแล้วครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเล่นดีจังเลยอ่ะ อืม
แจก ร้านพิกัน
มา
เยี่ยม
ตาสุดท้ายแล้ว จะชนะหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าชนะได้ ถ้าไม่เกิดปาฏิหาริย์ โอ้ โห ไกลกันไปนะครับผมดึงไม่ได้หรอก อย่าว่าแต่ไกลเลยใกล้ๆผมยังดึงไม่ได้เลย
First blood.
โอ้โหดูดิ เออไม่ต้องดึง ต้องรีบซ้ำครับไอ้พวกนี้มันเล่นช่วยกันดีมากครับ เออ ผมไม่อัดหวงอัดหัวมันแล้ว เออ ดึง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 ก่อนดึงก่อนเดี๋ยวไม่มีคนช่วย มันเหลือตัวเดียวแล้วเพื่อน ถ้าเราไม่ชนะนี่คือ อายเขานะ ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมยังไม่มีคนดึงเออตายไป นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ย เอา โอ้โห โอ้ยเห็นเห็นไหมครับเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะเมาส์ลั่นนี่ โอ้คือปุ่มเดินอยู่กลางหน้าจอเลยเมื่อกี้เอา เอาให้ได้เพื่อน แก้แค้นหน่อย ลูดมันปืด เอ้า บน โอ้โห โอ้โห จังหวะเมื่อกี้คือโอ้ย โคตรเหี้ยแหละคือแบบ เสียดายว่ะคือผมเดินออกมาทำไม โอเคครับไปละบ๊ายบายแพ้ก็ได้วะโอ้ย